สวัสดีครับวีโอท้ายคลิปนะครับผมจะมาทำวิธีบอกว่าปรับตั้งอย่างไร ซื้อขายสายไฟอย่างไรมี ขนาดไหนบ้างแล้วชื่อเรียกอะไรนะฮะเดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ สายไฟก็จะมีหลายขนาดและหลายชนิดนะครับอันนี้ก็จะเป็น วี เอ เอฟ นะครับอันนี้เป็น วี ซี ที และอันนี้เป็น ที เอช ดับเบิลยู นั่นเองนะครับแต่ก่อนที่ต้องเตรียมปลอกสายไฟนะครับก็จะมีคีมสองตัวมีคัตเตอร์นะครับกากเพชรบดวาล์วของมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็ข้างในมันจะมีกระดาษทรายนะครับตัวปรับตั้งเนี่ยฮะมันแถมมาแล้วนะครับ ต่อไว้ปรับตั้งใบมีดนี่นะฮะไปดูวิธีการทำกันเลยครับขั้นตอนแรกเลยนะครับผมนำกากเพชรบดวาล์วมาปะป้ายที่ใบมีดนะครับผมใบมีดนี่นะฮะใบมีดปอกสายไฟเนี่ยนะครับผมนะ แล้วก็มาใส่ตรงกระดาษทรายด้วยนะครับเราจะได้ทำการถูด้วยจากนั้นนะครับให้ทุกท่านค่อยๆค่อยๆขัดนะครับค่อยๆขัดไปเรื่อยๆนะครับสีๆแล้วก็หมุนไป จนครบนะฮะจนครบใบมีดนะครับถือว่าแล้วก็ลองมือแตะๆดูถ้าครบก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผมนะ วิธีปรับตั้งลูกปืนนะครับผมนี่ดูจังหวะนี้เลยนะฮะร่องตรงกลางนี้นะครับให้มันตรงรูตรงกลางร่องเลยนะครับในร่องตัววีเนี่ยนะ เพราะว่าการปรับตั้งลูกปืนเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าลูกปืนที่สมมติว่าล้อมันหมุนได้ ให้ตัวได้ง่ายขนาดนี้มันจะทรงตัวไม่อยู่นะครับเราจะต้อง ปรับให้มันหนืดนิดนึงนะฮะ ให้มันให้มันหมุนยากนิดนึงแบบนี้นะครับผมมันถึงจะคุมใบมีดได้นะครับจะบอกนะครับถ้าเราหมุนขึ้นมันก็จะห่างถ้าเราหมุนลงมันก็จะชิดนะครับดูที่ตอนเราหมุนตอนเราปั่นนะครับว่ามันกัดสายไฟดีไหมเอ่ยแค่นั้นเองนะครับผมหมุนแค่ขึ้นกับลงแค่นั้นเองนะฮะ และนี่คือราคาตารางเรทที่ผมดูกันในแต่ละแต่ละอาทิตย์นะครับทางอมร พี วี ซี เขาจะส่งมาให้นะครับเดี๋ยวผมจะ ส่งทั้ง คิว อาร์ Code แล้วก็ราคาก็ตามนี้เลยนะฮะสมมติว่าเขาจะส่งมาให้เราวันนี้เราก็เช็คละกดเข้าไปที่วันนี้นะฮะมันก็จะขึ้นมานะครับว่าทองแดงปอกสวยเท่าไหร่เห็นไหม ทองแดงช็อตดำนะครับทองแดงใหญ่ท่อเก่าทองแดงเล็กชุบขาวนะฮะตามราคานี้เลยแล้วก็ไปดูของอมร พี วี ซี นะครับว่าเขาหมายเหตุว่าอะไรหมายเหตุคือตัวข้างล่างนี้นะครับ ตรงหมายเหตุนะครับบอกว่าราคาที่มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงระหว่างวันสินค้ามีจำนวนโทรคุยราคา ก่อนส่งนะครับสินค้าต้องมีจำนวนทั้งหมดห้าร้อยกิโลขึ้นไป ต่ำกว่าห้าร้อยกิโลเนี่ยจะโดนลบไปหนึ่งบาทจากใบราคาที่เขาเสนอมานะครับ ต่อไปนั้นในกรณีที่สินค้าต่ำกว่าร้อยกิโลราคา ก็จะโดนลบไปห้าบาท จากใบเสนอราคาที่เขาเสนอมาเช่นกันนะครับช่องทางติดต่อนะครับก็จะมีเนี่ย ศูนย์ สอง เก้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สาม ศูนย์ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า หก แปด หก ห้า ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หนึ่ง สี่ เก้า สอง หก หรือ แอดไลน์ไปนี้นะครับหรือจะไปหา เพจ Facebook นะครับ อมร พี วี ซี Recycle นะครับหรือว่าจะไป แอด แอดตรงไลน์ก็ได้นะครับอมร พี วี ซี หรือว่าเอา คิว อาร์ Code นี่ไปเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะครับ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะ และอย่างที่ผมบอกนะครับว่ากลุ่มต่างๆใน Facebook เนี่ยเราก็ต้องเลือกให้ดีนะครับผมอยู่ในกลุ่มนี้นะฮะเห็นไหมครับเขาจะมีการประมูลตลอดเลยนะครับเห็นไหมฮะ ทิ้งเบอร์ไปให้แล้วบอกว่าพิกัดอยู่ตรงไหนแล้วน้ำหนักเท่าไหร่นะฮะอยู่ในกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายไฟมอเตอร์แอร์เก่าเห็นไหมสนใจทักแชทนะครับ เราจะขายกันประมูลประมูลราคาตามนี้นะฮะ เห็นไหมครับ ก่อนซื้อซื้อขายเนี่ยเลือกให้ดีนะครับเห็นไหมฮะเขาจะมาบอกเลยว่าสนใจมาดูได้หกสิบบาทประมาณสิบห้าตันนะครับประมาณสิบห้าตันหกสิบบาทแบบไม่ปอกนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้รับเหมานะเขาจะ เขาจะไม่เขาเรียกว่าเขาจะไม่ไม่ไปปอกเองเขาเสียเวลาเขาต้องไปถอดงานที่อื่นต่อนะครับเขาก็จะประมูลอย่างนี้นะฮะเราต้องไปดูแล้วไปซื้อหน้างานเมนูหน้างานเอานะครับผมนะ นะเห็นไหมครับรับซื้อสายไฟ ที เอช ดับเบิลยู เนี่ยเห็นไหมฮะก็ไปซื้อตามเพจนั่นแหละอย่างที่ผมบอกเนี่ยแหละนะครับผมนะ มาดูนะครับว่าผมรับซื้อกันยังไงนะครับอันนี้ ที เอช ดับเบิลยู ผมซื้อไม่ปอกกิโลละเจ็ดสิบ อันนี้หกสิบเหมือนกันนะครับมันนี่มันเป็น วี เอ เอฟ นะครับอันนี้เป็น วี ซี ที นะครับอันนี้กิโลห้าสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบไล่เรียงกันมานะครับไล่เรียงกันมานะเริ่มตั้งแต่ ที เอช ดับเบิลยู ก่อนเลย ที เอช ดับเบิลยู นี่เปลือกมันน้อยแน่นะครับเรารับเจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบเมื่อกี้เขาขายหกสิบนะฮะแต่เราให้เลยเจ็ดสิบ มาดูผลผลิตกันเลยแล้วกันนะครับผมผมซื้อมาทั้งหมดแปดกิโลนะครับแยกเป็นเปลือกห้ากิโลทองแดงสามกิโลผมซื้อเหมามาในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะตรงนี้นะฮะสองร้อยห้าสิบบาทครับกิโลกรัมเท่าไหร่ก็ไปดูราคาได้เลยนะครับหรือพี่ๆจะเก็งกำไรไว้ตอนราคามันสูงๆก็ได้นะครับเราจะได้เงินเพิ่มครับและข้างบนนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับผมถ้าพี่ไม่เข้าใจตรงไหนก็แอดไลน์มาหานะครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับขอบคุณครับ